นี่หา
เราเริ่มจากอะไรดีอะพี่
นั่นดิ
เอาเข้าจริงนะพี่
ครับ
ถ้าเป็นผมเนี่ยแนะนำเลยนะสมมติโจทย์เราได้มาแล้วมียางร้านตัดผมแล้วก็ผู้หญิงถักเปีย
อืม อืม อืม
จริงๆไม่ต้องไปแข่งหรอกเพราะว่าก็ยอมแพ้ไปเลยไม่ต้องไปหาให้ทีมมันหาคือเล่นทางแบบแนวแบบไม่ต้องเตรียมตัวเยอะผมว่ามีประโยชน์กว่าพี่ เพราะถ้าสมมุติว่าพี่ไปหาใช่ป่ะ
อืม
ไปหาเราก็เหนื่อยฟรีสู้ดีเล่นยอมแพ้ไปเลย
อ๋อแต่แรกไปเลยจะไม่ต้อง
ก็คือจะให้ยอมแพ้
เออ
ออกแรงใช่ป่ะ
เลย
ก็ไม่ต้องไปไหนก็อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยมันไปละพี่เต๋อไปละโง่ไง
รู้แล้วทำไมเขาไล่มาทีมนี้ เราต้องสู้สิ
จะไปหาทำไมมันหายากร้านตัดผมก็ไปหาไม่ได้
สู้สิหาไม่ ได้มีร้านแต่ผมมีทุกที่
คือถ้าผู้หญิงหนักเปียเนี่ยได้เพราะว่าไอ้แถวบางแสนพัทยาเนี่ย
หาแถวนี้ก็น่าจะมี
แก๊งเด็กแว้นเพื่อนผมเยอะ
เฮ้ยนั่นไง
จริงเหรอ
เฮ้ย
ได้ป่ะ
เฮ้ย ไอ้น้องนี่นี่หว่าเด็กสแกนเนี่ยเฮ้ยน้อง
นี่ไงถักเปีย
เฮ้ยครบเลยอะ
เจอแล้วไง
นี่ไง
ใส่ชุดนักเรียนด้วย
เออ
ชื่ออะไรลูก เสื้อดำใช่แฟนเราไหม โอเคคุยได้นะลงไปคุยได้นะ
เอาไป
เคลียร์ก่อนได้แล้วหนึ่งคน
เนี่ยง่ายๆ
ก็เอาคนเดียวไม่ใช่เหรอ
แค่เรามีความพยายามก็เจอ
เออคนเดียว
แต่ผมเขาไม่ได้อย่างนี้อย่างนี้
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร ชื่ออะไรนะ
นุ่น
นุ่นเราอะ
นิด
ดิก ดิด
เดทครับผม
แบบมาดามมดเลย
ไม่ใช่ใช่ไหม
ฮะ
เคยดูแฟนฉันใช่ไหม
เคยค่ะ
ไปกับพี่ได้ไหมวันหนึ่ง
ไม่ค่ะ
อูนิดเดียวเอง
ติดธุระค่ะ
ไม่ใช่เพราะว่าคือทีมพี่เนี่ยต้องหาคนผู้หญิงที่ถักเปียใส่ชุดนักเรียนน้องได้เลย
ไม่ว่างค่ะจริงๆมีธุระไปทำต่อค่ะ
โอ้น้องเอ้ย
พี่แจ็ค
ช่วยนึงไม่ได้เหรอ
ออนต่อออนเขาหน่อยออนเขาหน่อย
น่าขอร้องแล้วครับ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เออว่าแจ็ค
น้องช่วยพี่กลับน้องอะไรอ่ะ
ใช่ไหม
นะ
ไม่ได้ค่ะ
ขอเวลาแค่นิดเดียวเพราะว่าเดี๋ยวไปร้านตัดผมเลยแล้วก็ถ่ายแบบ
ไม่ค่ะต้องไปทำธุระต่อจริงๆค่ะ
น้องชื่ออะไรนะครับ
ชื่อนุ่นค่ะ
โอ้ยเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงได้ไหมไปกับพี่หน่อย
กี่นาทีคะ
โอ้ยไม่นานแป๊บเดียวอยู่กับพี่วันหนึ่ง
ได้ค่ะ
นุ่นเคยโดนตบไหม
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นเขาไปแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
หลายทีแล้ว
ไง เขาไปแล้ว
แหมรอให้แบงค์ชวนอย่างเงี้ยเหรอ
เขาไปแล้วถือว่าหายใครไม่รู้
นี่ถามแก๊งนี่ถามแก๊งนี่เพื่อนผม
เจ้าของ
ฮะ
รู้จักกันเหรอ
เฮ้ยไอโดมมานี่ดิ
เจ้าของ
มานี่ ไอจักรยานนี่ยืมได้ป่ะ ได้เหรอของเองเหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ยก็พูดดีดิ
เฮ
พูดดีดิเฮ้ย้
ยเรื่องก็ทำไมถามเขาดีๆ
เฮ้ยเฮ้ย บวกได้นะ4 คนได้นะเอาไหมล่ะ
เดี๋ยวเพิ่งแต่ถ้าจักรยานมัน ต้อง
ไม่ใช่ของเขานี่
ไม่มันก่อนไปเราต้องหา
ของใคร
location แล้วผมก่อนไงแล้วเราแบกจักรยานไปเรื่อยอย่างเงี้ยเหรอขี่ไปอย่างเงี้ยเหรอ
แต่ผมว่าจักรยานมันหาง่ายอยู่แล้วแหละ
จักรยานหาง่ายรู้จักร้านตัดผมมา
แล้วไปหา
แถวนี้ป่ะครับ
เคยตัดป่ะ เคยตัดร้านนี้เหรอ
เป็น barber
ทรงอะไรตัดทรงอะไรวะเอ้ยหัวแดงตัดทรงอะไร ฮะ
แต่ว่าอะไร เขาควักอะไรมาไม่รู้
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
เราเลย
ผมล้อเล่นนะพี่
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผม
มีป่ะแถวนี้มีอ่ะ
ตามที่แก๊งเมื่อกี้บอกว่าตรงไปเลี้ยวซ้ายก็ถึงแล้ว
ใช่พี่นิดเดียวใกล้ๆ เฮ้ย ไอ้ร้านตัดพี่ครับโทษครับ พี่ครับโทษครับไอ้ร้านตัดผม ร้านตัดผมอยู่ตรงไหนนะพี่
มีร้านตัดผมไหมฮะร้านตัดผม อ๋อ
เลยไปนิดเดียว โอเคขอบใจมากเพื่อน
ได้ ขอบคุณเขาดีๆขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
เอาคุณค่ะ
นี่ไงเมนูราดหน้านี่ไง
ผมว่าทีมเรามีสิทธิ์โดนเหมือนกันนะโดนกระทืบเนี่ย
ไม่ใช่เราอ่ะนายนั่นแหละ
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวทางเนี้ยพวกพี่ๆเขาจะขอถ่ายในร้านหน่อยได้ไหมครับ
ได้นะคะ
มีจักรยานให้ยืมไหมครับ ยืมใครได้บ้างแถวเนี้ยต้องยืมแล้วแหละเดี๋ยวผมไปยืมให้ก็ได้
ได้เมื่อกี้มีคนขี่มาเยอะแยะเลย
พี่ซัน ไม่คิดจะมาช่วยเลยเหรอ
ฮะ
ไปช่วยเลยดิ
ก็แบ่งหน้าที่กันแล้วไง
โอ้โห แบ่งยังไงวะ
รีบกลับมาด้วยเร็วๆ
โอเค
เอาใครหาอะไรฮะ
มี4อย่าง
เดี๋ยวมะนาวเนี่ยยากสุดเดี๋ยวหนูหาเอง
มันเดี๋ยวผมหาก็ได้ยาก
ๆเอางี้เราแยกกันเป็นทีมเป็น2ทีมไหม
ได้พี่
เป็น2ทีมแล้วก็งั้นเดี๋ยวพี่ไปกับน้องพีแล้วกันเราอยู่กับ
ได้ฮะ
นะ
หลักการในการแบ่งคืออะไรอะพี่
ฮะ
มันใช้อะไรแบ่งไง
พี่เชื่อในลูกทีมพี่ว่ะพี่ว่าเจมมี่เจมกับมาดามมดมันแบบ มันได้อะ
เป็นส่วนผสมที่ลงตัว
ได้ครับ
แล้วเจมมี่เจมกับมาดามมดไปหา
เรือ
กับจงกระเบนแล้ว
เดี๋ยว
ได้งั้นพี่เอาพี่หาคนหัวโล้น
เอางี้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ไปหามะนาวแป๊บเดียวอยู่นี้ก่อนคุยกันก่อน
ได้พี่
คุยไปก่อนนะ นี่ได้แล้วมะนาว เราหาอะไรนะหาอะไรก่อนดี
จงกระเบนกับเรือ
แยกกัน
ไปหาจงกระเบนกับเรือเดี๋ยว
ผมหาจงกระเบนกับเรือ
ไปหาคนรถกับมะนาว
ป่า
ตายแล้วแล้วจง
เฮ้ยทำไมทิ้งกันอย่างนั้นน่ะ
อ้าวก็นึกว่าแยกเป็นทีม
เอ้าทิ้งกันไม่ได้นะ
ไม่พี่ก็นึกว่าจะนั่งตุ๊กๆไปกันเอง
เราไปไหน
โอ้ยเราไม่มีจุดหมายแล้วเนี่ย
เรากำลังมุ่งหน้าทะเลฮะ
เราต้องไป
หรือว่าที่เซ็ตมันจะมีวะ
เอาจริงผมว่าที่เซตมีฝรั่งอยู่แล้วแหละ
เราไปหาที่เซ็ตเลยดีป่ะ
ว่าคนหัวโล้นอะค่อยหาแหละ
เออจะได้ไม่ต้องให้เขาขึ้นรถไปหาที่เซ็ตเลย
จงกระเบนมีแล้วมะนาวก็มีแล้วไปขอร้านอาหารตามสั่งแถวนั้นอีกได้ แล้วก็เรือทำยังไงนะคะ
ที่ทะเลมีแหละฮะ
โอเคงั้นคิดซีนกันดีกว่า
พี่พลเป็นแม่นาคดีไหม
ต้องอย่างนั้นแล้วแหละ นะ มึงเป็นพี่มากแล้วกัน
เออ หนูเป็นผู้ช่วยผู้กำกับ
ฮะมัน
หนูเป็นผู้กำกับ
มีผู้กำกับกับผู้ช่วยผู้กำกับ
ต้องเล่นด้วยกันทั้งหมดป่ะฮะ
อยู่ในฉากด้วยเหรอ
ตอนนี้เราจะเอาคนหัวโล้นมาเล่นเป็นอะไร
คนหัวโล้นถ้าไม่ใช่ ให้เขาเล่นเป็นไอแดงแล้วกันลูกแม่นาค
อ๋อ
ได้ไหมก็ได้นะ
แต่อย่าเลือกคนที่หน้าแก่มาก
ไม่เป็นไรหรอกก็เด็กแบบบางทีได้แหละ
อ่ะแล้วพี่เต๋อกับพีคเล่นเป็นอะไร
นี่พี่มากนี่แม่นาค คนหัวโล้นเป็นลูก แล้วก็พี่กับน้องพีคเป็นคนที่พยายามจะมาเตือนแล้วกัน ว่าแบบ
พี่พีเป็นแม่ที่ตายไป
แม่นาคเป็นผีนะ ไหนอะ
หัวโล้นเฮ้ย
ไหนวะ
ไหนคนหัวโล้นเขาเป็นวินเหรอเขาเป็นวินเหรอ
พี่แล้วถ้าไฟมันเขียวแล้วทำไงอ่ะ
อะไรนะ
ใครจะวิ่งไปใครจะวิ่งไป
นี่ไงนี่ก็ได้นะใส่แว่น
รอตรงนี้
เจอแล้ว
เฮ้ย
พี่ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ครับพอดีผมกำลังจะเหมือนแบบถ่ายทำเหมือนหนังสั้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าอยากจะรบกวนพี่ไปเข้าฉากนิดนึงได้ไหมครับ เฮฮาตลกตลกแบบแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับเล่นเป็นลูกคนนี้ครับ
ใช่ใช่พี่เหมาะที่สุดแล้วนะคะ
นะ ต้องเป็นพี่เลยครับต้องเป็นพี่ครับ ได้ไหมครับได้ไหมครับ
ไปไปไปเนี่ยลองดูดิหน้า
แล้วขึ้นรถไปกับผมแป๊บเดียวผมมาส่งที่เดิม
ไม่ต้องเลยค่ะไปแป๊บเดียวแป๊บเดียวไป
ครับ
อย่าเลย
ก็พี่ขึ้นรถไปกับผมก็ได้ครับเดี๋ยวผมมาส่งตรงนี้
แล้วเดี๋ยวมาส่งกลับมาส่ง
ครับ
เดี๋ยวขึ้นรถไปด้วยกัน
ได้ครับไม่หมวกกันน็อกไม่ต้องเข้าไปก็ได้ครับ
ไม่แล้วพี่ใส่หมวกกันน็อกทำไมอ่ะอันนี้พี่ใส่
ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวมาส่งนะคะเดี๋ยวกลับมาส่ง
ได้คนหัวล้านแล้วได้คนหัวล้านแล้ว
ไปไป วิ่งไหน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 แล้วค่ะ
คุยหน่อยเอาคุยหน่อยจอก่อน จอก่อนจอก่อน จะรบกวนนิดนึง อันเนี้ย เดี๋ยวเหยียบรถไปก่อนเหยียบรถไปก่อนคือว่า ลุงอ่ะ คือผู้โชคดีของทางรายการที่นี่หมอชิด นึกออกไหม
ยางรั่ว
ยางรั่วเหรอ คือ <laughs> อย่างนี้ทางรายการที่นี่หมอชิดอ่ะเขาจะให้โอกาสลงพูดว่า สวัสดีครับชื่ออะไรยังไงอาชีพอะไรใช่ไหมแล้วพอปุ๊บทางรายการแหละเขาก็ยืมรถลุงนะ ยืมรถถ่ายตรงนี้แป๊บเดียวแต่ถ่ายรูปก่อนลุงยิ้ม อ่ะเดี๋ยวคุณลุงเริ่มเลยนะครับอันนี้กล้องที่นี่หมอชิดนะผมจะบอกสวัสดีครับผมแจ็คนะครับตอนนี้ผมอยู่กับลุงอะไรยังไงแล้วก็ทางรายการเราเนี่ยขอถามนิดนึงคุณทำอาชีพอะไรนะแล้วลุงก็ให้ผมยืมจักรยานนะจับมือนะโอเค5 4 3 2สวัสดีครับตอนนี้นะครับก็อยู่กับรายการที่นี่หมอชิดนะครับผมวันนี้นะครับผมได้รับภารกิจมาจากพี่ดูสัญญานะฮะให้ผมเนี่ยได้สัมภาษณ์พี่คนเก่งของเราชื่ออะไรครับ
ชื่อโตครับ
พี่โตทำอาชีพอะไรครับ
ทำงานอยู่เทศบาลเมืองแสนสุข
โอ้โห นี่ยินดีด้วยนะครับผมพี่คือผู้โชคดีของรายการที่นี่หมอชิดนะครับ
ครับ
ดีใจไหมครับวันนี้
ก็ดีใจครับ
โอเคงั้นผมขอยืมจักรยานเลยนะอ่ะลง งั้นเดี๋ยวพี่ไปรอตรงนู้นนะแล้วเดี๋ยวผมเอามาคืนโอเค พี่มีหนังยางไหมหนังยาง หนังยาง ขอนี่ไงยาย ขอข้าวต้มด้วยได้ป่ะยาย มีข้าวต้มไปกินด้วยได้ป่ะ ขอข้าวต้มไปกินหน่อย เอาไปทั้งโหลเลยนะยายนะ เอาไปโหลนึงเลย เอาหน่อยเดียวแล้วกัน นี่ได้ยางแล้วไปเดี๋ยวผู้โชคดีเขารีบเอาจักรยานคืน พี่ซัน พี่ซัน
ครับดีดีดีงานดี
นี่จักรยาน
ครับ
ขนมแถมมาแล้วบวกกับ ยาง
โอ้
เฮ้ย
โอ้เยอะเลย งานดีงานดีงานดี
อ่ะได้ขนมมาด้วย
ครับ เฮ้ยเก่งกันนะเรา
หอมแก้มมัน
ความภูมิใจ ความภูมิใจของทีมจริงๆครับผม
ตอนเนี้ย
คิดเป็นซีนออกแล้ว
คิดซีนออกเรียบร้อย
แจ็คนี่คือได้เป็นแจ็คเหมือนเดิม ขี่จักรยานเข้ามาหาเรื่องน้อยหน่ากับเจี๊ยบในนี้ นมใหญ่เมียมึงนมใหญ่เมียมึง
แล้วไงต่อฉากเป็นยังไง
แค่นี้แหละแค่นี้แล้วก็โดนเจี๊ยบนี่เป็นเจี๊ยบแล้วกันต่อย
ได้แล้ว
พี่ครับสวัสดีครับสวัสดีเป็นทางการ
สวัสดีครับ
ชื่อพี่อะไรนะครับ
สาธิตจันโตครับ
พี่สาธิตนะครับเดี๋ยวคือมันเป็นโปรเจกต์ที่แบบเหมือนเราจะทำแบบ เหมือนหนังสั้นสนุกสนุกแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวพี่ไปช่วยเล่นนิดนึงครับเล่นเป็นลูกคนนี้ครับ
เอ้ย
ได้ไหมฮะ ต้องได้แล้วครับพี่ขึ้นรถมาขนาดนี้แล้ว ตอนนี้เหลือ
แล้วพี่เขาไม่ต้องทำงานเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ยพอทักขึ้นมาแล้วเขาก็เลยคิดเลยเนี่ย
ไม่แล้วเมื่อกี้ที่เขาวิ่งกันแล้วคือพีคไปไหนเมื่อกี้ เมื่อกี้พีคไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวพีคเฝ้ารถเดี๋ยวรถหายซึ่งวิ่งมารถก็มาอยู่ที่เดิม พี่ได้ดูเรื่องพี่มากป่ะครับ พี่มากพระโขนง
อ๋อ ไม่เคยดูครับ
เป็นตำนานนะทุ่งบางกะปิค่ะเราจะ
ไม่ใช่บางกะปิพระโขนง
อ๋อแบบว่า
แต่ว่าเราจะเปลี่ยนใหม่ใช่ไหม
อ่ะ
พระโขนงใช่ไหม
พระโขนงครับพระโขนง
พระโขนง
ขโมงมันควันครับผม พระโขนงครับก็เป็นพ่อแม่ลูกอ่ะก็คือน้องมดอุ้มพี่เขาเนี่ย เอาก็ลูก ไง เขายังเดินไม่ได้ พี่เขาแล้วก็เดินมาด้วยกันปุ๊บแล้วพี่เนี่ยพี่กับน้องพีคเนี่ยเป็นแบบเหมือนเป็นแก๊งเพื่อนอ่ะ แล้วไปรู้ความจริงว่าเฮ้ย เขาเป็นผีทำไงดีพยายามจะบอกก็แบบไม่มีโอกาสสักที
นี่อยู่ก็เป็นผีแล้วเหรอคะเนี่ย
รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้ว สุดท้ายก็เลยตัดสินใจแกล้งเอามะนาวไปวางไว้ แต่มดก็ยืดแขนไป หยิบมะนาวพี่มากก็เลยรู้ความจริงทุกคน
นี่ก็คือเป็นบทบาทการแสดงครั้งแรกของพี่ใช่ไหมคะ แล้วมันก็อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายเพราะมดต้องอุ้มพี่แล้วถ้ามันตกไปทะเล
ไม่ตกไม่ตก
เย้ถึงแล้ว
ตลกมากเลยอ่ะ
ต้องหาจุดที่มีเรือใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องออกไปถ่ายในเรือจริงเหรอพี่
ไม่เอาชายหาดนี่แหละแล้วก็หาเรือที่มันอยู่ตรงแถวชายหาด
แจ็ค
ได้อยู่เนี่ย
ได้อยู่เลยเหรอ พีท
ได้นั่นแหละ
เอาเลยไหม
ได้พร้อมถ่ายฉากยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ เปิดซีนด้วยจากข้างนอกนะครับ แจ็คขี่จักรยานมาจอดแล้วเดินเข้าร้านมา พี่นั่งเป็นช่างตัดผมแต่พี่นั่งหลับ
แล้วพี่
เป่านี่อยู่ผมนั่งรอคิวตัดผมแล้วเดี๋ยวพอแจ็คเปิดประตูปุ๊บเดี๋ยวจะมาซียูหน้าแต่ละคนตกใจอันนี้ตั้งรอข้างในแล้วไอ้คนตามแจ็ค ครับ
อ๋อเห็นว่าผมเป็นโฟกัส เป็นไม้เหรอ
คือเฟรมรออย่างงี้ไงเฟรมรอเพื่อให้แจ็คจะเข้ามาแล้วพี่คนหนึ่งก็ตามแจ็คมาแบบเนี้ย ใช่ไหมฮะ พอแจ็คมาจอดแล้วก็จะมีกว้างกับแคบเข้าใจนะ
เข้าใจแล้วพี่
โอเค action
พี่รักจ๋า ไปลงถึงร้านแล้วไปทำผมแล้ว เก็บรถด้วยเก็บรถ เก็บ ตามมาที่รัก มาเน่ วันนี้ หนูเลือกเลยนะว่าหนูอยากจะทำทรงผมอะไรเข้าใจปะคะไป เฮ้ย ไอ้เจี๊ยบอีน้อยหนา ได้ข่าวโตขึ้นมาเนี่ยกลับมาคบกันเป็นแฟนเหรอวะไหนบอกมึงย้ายบ้านแล้วไงฮะน้อยหนา เฮ้ยแล้วเองเป็นใครวะ แล้วตัดผมเมียฉันหน่อยไปบัวขาวไปตัดผม ไปดิ นี่ไอ้เจี๊ยบเป่ากบอะแข่งกับเปล่า ได้ข่าวโตขึ้นมาเนี่ยกลับมาคบกันแล้ววะเห็นอีน้อยหนามันย้ายบ้านตั้งแต่เด็กนี่อีน้อยหนาไง นมใหญ่เมีย นมใหญ่เมียเฮ้ย อะไร จะเอาไงเจี๊ยบ
ไม่ต้องหรอ
นี่ก็เป็น
โจงกระเบนแล้วแหละ
นี่ก็ได้แล้วเนี่ย
โทษนะคะ
เนาะโจงกระเบนคืนนี้เลย โอเคครับงั้นเดี๋ยว
เรือ
ไหน
นู่น
ฮะคือเดี๋ยวเราจะสมมุติว่าเรือที่วิ่งวิ่งอยู่เนี่ยตามไอเดียเจมี่เจมส์คือว่าเหมือนเราพี่มากเราเป็นพี่มากนะพี่มากจะอยู่บนเรือนี่จับ
หาปลาอยู่
แล้วหาปลาไม่ได้ทีเพราะเรือวิ่งเร็วเกิน
ใช่
ภาพก็คือจะเป็นเหมือนอย่างเงี้ยกล้องก็จะถ่ายนี่ก่อนนะครับถ่ายเห็นแบบเห็นเรือวิ่งก่อนแล้วเสร็จปุ๊บกล้องก็จะค่อยๆแบบแพนมาแพนมาก็จะเห็นสองคนเนี้ยคือแม่นาค กับลูกเนี่ยยืนอยู่ยืนรออยู่5 4 3 2
นาคพี่เซ็งมากเลยอ่ะหาปลาไม่ได้เลยตะเกีย
พี่รู้ไหม ฉันมารอพี่ที่ท่าน้ำในทุกวันเลยนะ พี่ดูลูกของเราสิ โตขนาดนี้แล้วนะ ลูกทักทายพ่อหน่อยสิจ๊ะ
สวัสดีลูก
ฉันคิดถึงพี่จังเลยอ่ะพี่แม่
นาค ว่าแต่ พี่ยังหาปลาไม่ได้เลยอ่ะแล้วคืนนี้เราจะกินอะไรกันนะนาค
นั่นน่ะสิจ๊ะ หรือจะให้นาคตำ นาคชอบตำนะ
ตำ
งั้นคืนนี้เราไปตำกันไหม
ตำส้มตำเหรอนาค
อุ้ย
โอ้ยลูกหิวแล้วนะ
ลูกหิวแล้วอะจ้า
นาคไม่ได้แล้วพี่ว่าเราต้องออกไปหาปลาอีกครั้งหนึ่ง
ได้จ้ะพี่เพื่อลูกของเรา
ใช่งั้นเรา พาลูกไปด้วยไหมนาค
ปลาลูกท่าทางจะไม่ไหวแล้วนะ
งั้นเดี๋ยวเราไปกินปลาดิบๆกันเป็นปลาดิบแซลมอนกันเลยดีไหม
ได้จ้ะ
ไปกันเถอะนาคไปกันลูก
ไปจ้ะลูก
ทำไงดีอะ
ทำไงอะ
เขายังไม่รู้เลยว่านาคตายไปแล้วอะ
เราต้องบอกเขาไหม
เราต้องไปบอกมากต้องหาทางไปบอกมาก
งั้นเราต้องไปบอกเขาเนาะ ไปค่อยๆย่องไปนะ
ระวังนะระวังนะ
เราไปหาปลากันดีกว่า
แหวะแหวะ
ลุงเป็นไรนะ
มาก เฮ้ย
อ้าวไอ้เต๋อไอ้เมี่ยง
สวัสดีมาก
สวัสดีสวัสดีว่าไง
แหวะ
นี่เพื่อนพ่อเองลูก
เมื่อกี้บังเอิญแอบได้ยินว่าเดี๋ยวจะไปจับปลามาตำอะไรกินกันเหรอ
ใช่เดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปตำกันนะจ๊ะ
อ๋อไม่เป็นไรคือว่า คือยังไงดีอะ เชื่อเรื่องแบบพวกแบบ ผี เอ้ย คือ
ถ้าไม่มีอะไรพวกเราขอรีบไปก่อนนะจ๊ะ
น่าเหมือนจะรู้ตัว
นะ
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะพี่มาก
โอเคน่างั้นเราไป หาปลากันเลยดีกว่า
พี่อย่าไปเชื่อใครนะถ้าใครเขาพูดอะไรนะมันไม่มีอะไรหรอกจ้ะ
ใช่นะ
งั้นเรารีบไปกันเถอะนะ
เอ้ย นาค ทำไงดีแย่จังเลยอ่ะมือไม้แบบอ่อนไปหมดทำมะนาวตกนาคช่วยหยิบให้หน่อยสิ
ได้จ้ะเดี๋ยวฉันช่วยหยิบให้นะ
จ้า
นาคเป็นคนมีน้ำใจจริงๆ
รอด้วยรอด้วย
ไม่เอามะนาวแล้วเหรอจ๊ะ
ซันนี่ไปแล้วซันนี่นำโอ้โหโอ้ไกลไกลโอ้ไกลนำไกล
เฮ้ยเร็วมากเร็วมากโอ้โหเร็วมาก